อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากเตยล่าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาตีห้าเลยล่าตีฮอดตีห้าแล้วเราจะเดินทางไกลไปต่อ อ่า อุดรธานีมื้อนี้พี่น้องโศกหมานเด้อมาถึงหาคุณแม่เบิ่งว่าอั่น คุณแม่กำลังจะกลับบ้านแม่ ละบ่แม่ เมื่อละเต
กลับแล้ว
กลับแล้วโอ้ยเดินทางปลอดภัยเด้ออีแม่เด้
เอ้ยคำแพง พ้อกันเด้อ
อ คิดฮอดเด้อเมื่อไหร่วัดผา
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดวัดผามือฮือนี่แหละ
ค่ะ
เอออีแม่มาฟังลำสองยาย
จ้าของมืออื่น
มืออื่นซะอย่าว่าสิบเจ็ดต่อมันไก่ พ้อกันมืออื่นว่าจั่งสิ อิหยังก็ส่งเมื่อยคักแท้
มัน
แม่นมันฮ้อนอีหลี ผู้ใดมารับล่ะแม่
เอา
รถรถรถ
รถหมวดพามา
โอ้จ้าแม่
หมวดคือเก่าหั่นล่ะปะแม่เมื่อเด้อ
ร้อยแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปเมื่อแม่
อย่าลืมหกสี่
โอ้แน่แน่แน่แน
สองห่กสี่เพิ่นว่า
บ่นั่นเห็นบ่
เพิ่นว่างู
ไม่เจ้าของบ้านเพิ่น เพิ่นนอนบ่ได้ เลขบ้านเพิ่น
โอ้สาธุสาธุ
อันไหนยายไปให้
สาธุโอ้
กอดยาย
รวยรวยเด้อพี่น้องเด้อรวยรวยยายบอกเลขแล้วสองหกสี่
บ้านนี้ก็ได้เงินใบยี่สิบอีกได้
เออ
ได้เงินใบยี่สิบใบหนึ่งเลขท้ายมันเก้าสามเก้า
โอ้ อันละล่ะเก้าสามเลข
เนาะตัวนี้เนาะแม่นยายก็เอาให้ลูกสาว
จานนัตตี้
ให้เป็นขวัญของเด้อยายว่า
เดินทางกันต่อครับพี่น้องขาที่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี สามร้อยเกือบสี่ร้อยโลมื้อนี้เดินทางไกลฝากกดไลค์กดแชร์สาวแจ็คกี้เด้อบ๊ายบายจ้าแม่ค่ะบ๊ายบาย